สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโหงวเฮ้งเซอร์ไพรส์พ่อเรียนจบแล้วเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกหนึ่งครอบครัวเลยก็ว่าได้ครับซึ่งบ้านนี้มีบุตรทั้งหมด3คนซึ่งเป็นที่รักของครอบครัวอย่างมากคงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเท่งเถิดเทิงหรือพงศักดิ์พงษ์สุวรรณเป็นนักแสดงตลกชายจากแก๊งสามช่ามีชื่อเสียงจากการเป็นดาวตลกและล่าสุดต้องบอกเลยว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับโหงวเฮ้งบุตรชายคนโตของตลกชื่อดังอย่างเท่งเถิดเทิงที่ได้เซอร์ไพรส์พ่อ6ปีที่รอคอยวันนี้เรียนจบแล้วโดยงานนี้โหงวเฮ้งก็ได้เผยวิดีโอลงในช่อง YouTube แก๊งแบด TM โดยระบุชื่อวิดีโอว่าเรียนจบแล้วใส่ชุดครุยไปอวดพ่อเท่งแม่มาลารอวันจริงต้องฉลองรถแห่ชุดใหญ่ซึ่งในวิดีโอโหงวเฮ้งนั้นก็ได้เปิดใจกับการเรียนจบครั้งนี้ว่าในที่สุดก็มาถึงวันที่เรียนจบที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พ่อแม่ยิ้มได้ใส่ชุดครุยไปอวดพ่อเท่งแม่มาลาถึงแม้จะเรียนไม่เก่งแบบบุตรชาวบ้านเงินที่เคยส่งให้ค่าเทอมผมก็เอาไปใช้เที่ยวเล่นวันนี้มาถึงแล้วนะครับพ่อแม่6ปีที่รอคอยความหวังบ้านพงสุวรรณอีกทั้งเท่งเถิดเทิงก็ได้เผยความรู้สึกโดยกล่าวว่าการเรียนจบของบุตรเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆของพ่อแต่ไม่ใช่เป้าหมายแต่ถ้าทำอะไรสักอย่างแล้วประสบความสำเร็จอันนั้นน่าภูมิใจอันนี้ก็ภูมิใจเหมือนกันแต่ไม่ได้มากมายขนาดนั้นการที่เรียนจบมาแล้วจะเอาไปประกอบอาชีพให้เติบโตเป็นขั้นต่อไปเรียนจบปริญญาตรีก็เป็นรากฐานที่ดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ